หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากรู้เรื่องเด่นประเด็นร้อนในจุฬาแต่ขี้เกียจอ่าน เราจะเล่าให้ฟังเอง และนี่คือรายการจุฬา เกิดไรขึ้นหว่า รายการที่จะเล่าประเด็นเด็ดต่างๆภายในจุฬาให้คุณไม่ตกเทรนด์ โดย Nisit Recorder สวัสดีครับ ผมณัฐธนกร จตุรงค์ชัยสถิตนะครับ
สวัสดีค่ะ กิฟเป็นจมาศพึ่งนสนค่ะ
ขอต้อนรับผู้ฟังทุกคนเข้าสู่รายการ จุฬา เกิดไรขึ้นหว่า รายการที่จะคัดเลือกประเด็นเด่นที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังอย่างเจาะลึกและครบทุกประเด็นแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับ อี พี แรกนะคะ ของรายการเราถ้าพูดถึงเรื่องเด่นที่เกิดขึ้นในจุฬา ประเด็นที่ร้อนแรงและเป็นที่จับตามองที่สุดก็คงต้องยกให้กรณีที่สำนักบริหารกิจการนิสิตจุฬาออกแถลงการมาตำหนิและตักเตือนถึงความไม่เหมาะสมของเนื้อหาในหนังสือต้อนรับนิสิตใหม่ที่จัดทำโดยฝ่ายสาราณียกรในปีนี้แล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วครับ แต่ว่าประเด็นเด็ดๆแบบเนี้ย ถ้าเรามาคุยกันแค่สองคนเนี่ย ก็อาจจะธรรมดาเกินไป วันนี้ก็เลยมีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่เป็นถึงกองบรรณาธิการของสาราณียกรจุฬามาร่วมพูดคุยกับเราในประเด็นนี้ด้วยครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษทั้งสองคนของเรากันเลยดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 ครับ ครับ ขอให้ทีมสาราณียกรช่วยแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ พีมณัฐนิชาผู้คาย นิสิตอักษรศาสตร์ปีสาม บรรณาธิการบริหารของสาราณียกร ปีหกสี่ค่ะ
ค่ะ เอ่อ เนตันนะคะ ธนพลนาคช้อย เป็นนิสิตคณะอักษรศาสตร์ชั้นปีที่สี่ค่ะ เอ่อ ตอนนี้เป็นบรรณาธิการบริหารของสาราณียกร แล้วก็ในเล่ม Freshie the Journey ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ เรารับหน้าที่เป็นบรรณาธิการฝ่ายพิสูจน์อักษรค่ะ
โอเคเลยครับ งั้นขอเริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับ ธีมและคอนเซปต์ของหนังสือคู่มือสำหรับนิสิตใหม่ Freshie the Journey ของปีนี้คืออะไรครับ และมันแตกต่างจากหนังสือคู่มือสำหรับนิสิตใหม่ของปีก่อนๆยังไงล่ะครับ
อืม ถ้าเริ่มจากธีมนะคะ คือว่าในงานรับน้องก้าวใหม่แต่ละปีเนี่ยค่ะ เราจะมีธีมมาจาก เอ่อ อบจ.ค่ะ ซึ่งธีมในปีนี้ก็ชื่อว่าเสรีภาพทางความคิดสู่ชีวิตในแบบของเรา อันนี้คือธีมใช่ไหมคะ ส่วนความแตกต่าง ถ้าพูดถึงหนังสือ เอ่อ หนังสือต้อนรับนิสิตใหม่ของปีก่อนๆเนี่ย มันจะมีความเป็นทางการ แล้วก็เป็นรูปแบบเดียวกัน เช่น ข้อมูลแนะนำคณะเพลงประจำมหาวิทยาลัย แล้วก็เป็นข้อมูลที่เราจะเรียกว่าแบบดั้งเดิมที่มันจะมีแพทเทิร์นเหมือนเหมือนกันทุกปี เป็นข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับจุฬาหรือว่ารอบจุฬา ซึ่งพวกเรารู้สึกว่ามันหาได้ใน Google อะค่ะ ส่วนในปีนี้มันจะมีความแตกต่าง เพราะว่าข้อมูลในส่วนเดิมที่เราพูดถึงไปเนี่ย พื้นที่ของมันจะลดลงค่อนข้างมาก แล้วเราจะให้พื้นที่ไปกับพวก ประเด็นสังคม ประเด็นทางการเมืองทั้งในแล้วก็นอกจุฬามากขึ้น ซึ่งเราคิดว่าเป็นสิ่งหลักๆที่มันแตกต่างไปในหนังสือปีนี้จากปีก่อนๆหน้าหลายปีค่ะ
อืมแล้วรู้สึกยังไงครับตอนที่เห็นแถลงการณ์ของกิจการนิสิตที่ออกมาตำหนิและตักเตือนความไม่ถูกต้องเหมาะสมของหนังสือคู่มือสำหรับนิสิตใหม่ในปีนี้ครับ
ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงนะคะเอาจริงๆ ทีมเราที่ที่ร่วมทำด้วยกันน่ะก็จะมีคือทุกคนน่ะจะมีความรู้สึกแตกต่างกันเพราะว่าจะมีบางคนที่รู้สึกว่าเอ้ยหนังสือเราเนี่ยน่าจะโดนเพ่งเล็งแน่ๆเลยแต่บางคนเช่นเราเราอะรู้สึกว่า มันก็คือเนื้อหาที่แบบ ปกติทั่วไปที่หมายถึงว่าเออในยุคนี้แล้วอะมันควรจะเป็นเนื้อหาที่แบบไม่เซ็นเซอร์ไม่ต้องถูกเซ็นเซอร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอะตอนแรกเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเล่มนี้ออกมาก็คงจะไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าถามว่าก็มีหลายๆคนที่ในศาลาก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเออเดี๋ยวเล่มนี้ออกมาแล้วจะต้องโดนแน่ๆเลยแต่ว่าพอ พอมีเหตุการณ์ออกมาจริงๆก็คือ สำนักบริหารกิจการนิสิตใช่ไหมคะออกประกาศเหมือนเหมือนบอกว่าหนังสือเราเนี่ยเป็นหนังสือที่แบบไม่ได้เป็นทางการไม่ได้ ไม่ได้มีเนื้อหาที่ถูกต้องเหมาะสม นะฮะเราก็ไม่ได้แปลกใจอยู่ดีแต่เป็นว่าเออ เราก็อืม ก็ก็คงอย่างนี้แหละเพราะว่า หนึ่งเนื้อหาในหนังสือของเราเราไม่ได้มาพูดถึงมุมมองของจุฬาในแบบที่ เราภาคภูมิใจเสียทั้งหมด ก็คือว่ามันก็จะมีนอกจากฝ่ายบริหารแล้วเนี่ยคือจริงๆแล้วเรื่องนี้มันตั้งต้นมาจากกลุ่มนิสิตเก่าอะค่ะที่ ที่เขารู้สึกว่าเอ้ยทำไมถึงพูดถึงมหาวิทยาลัยในมุมมองแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มันมันสร้างความเสื่อมเสียให้มหาวิทยาลัยนะ เลยนำไปสู่การที่ สำนักบริหารกิจการนิสิตเนี่ยก็เลยออกประกาศ คือเขาเขียนว่าเขาเรียนผู้ปกครองอะนะฮะของนิสิต ชั้นปีที่หนึ่งซึ่งซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของหนังสือเล่มนี้ ทีนี้ พอเราเห็นออกมาอย่างนั้นเราก็ อย่างที่บอกเราก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเพราะว่าเรารู้สึกว่า อืมมันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะหนังสือเรามันแหกขนบแต่ทีนี้ เราก็มีการตอบโต้ไปเหมือนกันก็คือเราเนี่ยได้ออก แถลงการแบบเล็กๆแถลงการอย่างไม่เป็นทางการเนาะก็แบบบอกเขากลับไปว่าเออถ้าเกิดใครเคยเห็นนะท่านผู้ชมเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีการ ใส่มีมไปด้วยเป็นรูปคุณพี่จิตรภูมิศักดิ์ก็คือเป็นหนึ่งในสาราของเราในสมัยก่อนนั่นเองว่าไม่เหมาะสมตรงไหนนะเอาปากกามาวงซิอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลังจากนั้นก็มีอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันที่ สำนักบริหารกิจการนิสิตเขาออกหนังสือเป็นบันทึกข้อความค่ะเขาออกถึงอบจ.เลยแต่ว่า อันนั้นอ่ะเขาตำหนิงานทั้งงานเลยตั้งแต่แบบ เรื่องคอนเทนต์ในการประถมนิเทศคอนเทนต์ของ เอ่อหนังหนังสือเล่มนี้นะฮะก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ถูกตำหนิเช่นกันตอนนั้นอ่ะเราก็ได้ร่างแถลงการอีกฉบับหนึ่งก็คือออกมาตอบโต้แล้วก็แสดงความไม่เห็นด้วยในสิ่งที่ อ่าฝ่าย ฝ่ายสำนักบริหารกิจการนิสิตเนี่ยทำกับสื่อนิสิตค่ะ
แต่นี่จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่จุฬาสั่งแบนหนังสือที่จะทำโดยสาราณียกรเมื่อสมัยที่จิตรภูมิศักดิ์อยู่ฝ่ายสาราณียกรที่ได้กล่าวมานะครับก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นแล้วทางสาราณียกรรู้สึกยังไงครับที่เวลาผ่านไปนานขนาดนี้จุฬาก็ยังคุกคามการทำงานของสื่อนิสิตอยู่ดี อืมแล้ว นี่คือการทำงานของสาราณียกรมีความยากลำบากขึ้นไหมครับเมื่อจุฬาเริ่มจับตามองแล้วก็พยายามเข้ามาคุกคามการทำงานแบบนี้ครับ
อ่าเราคิดว่าไม่ใช่เราคิดว่าสิเราว่ายากขึ้นค่ะคือกระบวนการทำงานนะคะปกติแล้วทุกๆปีสาราณียกรอ่ะจะต้องจะทำหนังสือที่อ่ะอบจ.ร้องขอแล้วเราก็มีวารสารของเราซึ่งเวลาที่เราทำหนังสือเราจะตีพิมพ์แต่ละครั้งมันก็ต้องใช้งบประมาณใช่ไหมคะส่วนนี้เราก็จะเอ่อต้องต้องยื่นโครงแล้วก็รอกองกิจผ่านโค้ง ถ้าเกิด เอ่อจะยกตัวอย่างจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปในเมื่อวานก่อนแล้วก็วันนี้ด้วยเหมือนกันคือว่าสาราณียกรหรือก็คือเราเองได้รับการติดต่อมาจากสำนักบริหารกิจการนิสิต เอ่อว่าขอตรวจสอบเนื้อหาในหนังสือสองเล่มถัดไปได้ไหมอ่ะเป็นการ อ่าสปอยหนึ่งนะคะว่าเรากำลังจะมีหนังสือสองเล่มซึ่งเรายื่นโครงการขอตีพิมพ์ไป ปกติแล้ว ซึ่งเขา อ่ะ เขาก็โทรมาใช่ไหมคะว่าขอตรวจสอบเนื้อหาก่อนเผยแพร่นะ เราก็เลยไปถามพี่ที่เป็นบรรณาธิการบริหารคนก่อนว่ากระบวนการในการทำงานมันเป็นแบบนี้จริงๆหรอ ซึ่งเราก็ได้รับคำตอบมาว่า ไม่เคย เอ่อ กองกิจไม่เคยขอดูเนื้อหาจากสาราณียกรก่อนที่มันจะเผยแพร่ ปกติคนตรวจสอบจะเป็นอบจ.ค่ะ แต่ว่าการทำงานของอบจ.ในปีนี้เขา เอ่อ ให้ความเคารพกับเสรีภาพสื่อ เขาก็เลยจะไม่มายุ่งมาแทรกแซงกับการทำงานการ เอ่อ ผลิตคอนเทนต์ของสาราณียกร อันนี้เราคิดว่ามันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้หนังสือในปีนี้แตกต่างจากปีก่อนด้วย แต่พอกองกิจเขาเราเริ่มรู้สึกว่าเขาอยากใส่ใจเรามากขึ้น มันก็เลยทำให้การทำงานมันยากขึ้นด้วย เพราะว่าเราเริ่มเห็นมันเห็นได้ชัดแล้วว่าเขาพยายามแทรกแซงกระบวนการทำงานเรา เออ มากขึ้นนะ แล้วก็ส่วนที่ยากลำบากก็คือเราอะ เอ่อ อาจจะงบประมาณที่เราขอไปหรือว่าโครงการที่เรา เอ่อ เสนอว่าขอทำอย่างเงี้ย มันก็มีแนวโน้มว่าจะถูก เอ่อ จะถูกจำกัดนะ อาจจะไม่ได้ทำในส่วนนั้นหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยทางสาราณียกรเนี่ยกังวลบ้างไหมคะว่าหนังสือเล่มต่อๆไปของสาราณียกรเนี่ยจะถูกกิจการนิสิตออกแถลงการตำหนิว่าเนื้อหาไม่ถูกต้องเหมาะสมอีกอะไรประมาณนี้อะค่ะ
เอ่อ คิดว่าแน่นอน เอ่อ แน่นอนว่าเราต้องกังวล แต่ว่ามันสำหรับเรานะ เราคิดว่า ถ้าหนังสืออีกสองเล่มปล่อยออกไป มันน่าจะมีแถลงการณ์แนวๆเดิมจากกองกิจออกมา อ่า ถ้าเขา ถ้าเขายังใส่ใจ ถ้าการความคาดเดาของทางเราไม่ ไม่ผิดไปนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ความกังวลมากกว่า มันไม่ใช่ความกังวลอะ มันเป็นเหมือนแบบ เออ เรารู้ไกลๆนะ ว่ามันน่าจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้น ใช่ค่ะ เพราะว่าขณะที่หนังสือเราไม่ได้ปล่อยอ่ะ เขายังมีแบบว่าความอยากใส่ใจ อืม ขนาดนี้เขาก็น่าจะอยากใส่ใจเราต่อไปเรื่อยๆ ถึงตอนเล่มออก ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็ล่าสุดเนาะทางสาราณียกรเองก็บอกบอกมาแล้วด้วยเนาะว่าคือเราได้ยินข่าวมาว่าสาราณียกรเนี่ยได้ทำการตีพิมพ์แล้วก็จัดจำหน่ายหนังสือคู่มือสำหรับนิสิตใหม่ที่ถูกจุฬาตำหนิว่ามีเนื้อหาไม่ถูกต้องเหมาะสมแล้วด้วยใช่ไหมคะงั้นแปลว่าแถลงการดังกล่าวของจุฬาเนี่ยหยุดยั้งการทำงานของสาราณียกรไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ คือเอาจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะค่อนข้างคิดว่า คอนเทนต์ที่เราทำเนื้อหาที่เรานำเสนอออกไปเนี่ยทั้ง กับนิสิตปีหนึ่งเองหรือว่านิสิตจุฬาทุกคนนิสิตเก่า คนในสังคมนะฮะก็คือเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่สิ่งที่ เอ่อเราจะต้องกลับมา มองตัวเองว่าเอ้ย หนังสือเราอ่ะ คือเรากลับมาได้กลับมาทบทวนแหละฮะว่าหนังสือเรามันไม่เหมาะสมจริงไหมแต่เมื่อเรากลับมาทบทวนกันแล้วเนี่ยเราก็ไม่พบว่ามันมีตรงไหนที่ไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลย เราเลยคิดว่าหนังสือเราเนี่ยมันมีความชอบธรรมที่จะออกสู่สังคมทีนี้จริงๆแล้วเนี่ย หนังสือ สาราณียกรในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ได้รับการตีพิมพ์มาระยะหนึ่งแล้วอะค่ะเพราะว่าด้วยกิจกรรมที่มันจัดเป็นออนไลน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะตีพิมพ์เล่มที่จะเอาไปแจกผู้คนได้ เพราะว่า และตอนนี้หลายๆคนก็เรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้มีใครอยู่ที่มหาวิทยาลัย แต่ว่า เล่มเนี้ยที่เราตัดสินใจพิมพ์เนี่ย เพราะว่าช่วงที่หนังสือเล่มนี้กำลังมีประเด็นเนี่ย มีคนหลายคนมากค่ะ ทั้งนิสิตจุฬาเองหรือว่านิสิตมหาวิทยาลัยอื่น แล้วก็บุคคลทั่วไปเนี่ยรู้สึกว่าเอออยากมีหนังสือเล่มนี้เก็บไว้ในรูปแบบรูปเล่ม เราก็เลยทำการประชุมกันว่าเออเราจะตีพิมพ์ไหมอะไรยังไง เพราะว่า เราไม่มีงบเลยในส่วนตรงนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ขอไปตั้งแต่แรก นะคะ เพราะว่าเนื่องจากตอนแรกอย่างที่บอกไปว่าเราตั้งใจจะทำเป็นออนไลน์อย่างเดียว ทีนี้พอเราตีพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ย เราก็ จัดการ อ่า ขาย แต่ทีนี้มันก็มีอุปสรรคอยู่ดี ก็คือพอมันมาเป็นช่วงเดือนนี้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า พอมันผ่านจากช่วงเกิดเหตุการณ์มานานประมาณนึงแล้วอ่ะ มันก็เลยเหมือนแผ่วไปนะคะ กระแสมันเริ่มแผ่ว เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านเมืองเรามันกระแสใหม่ๆทุกวัน เพราะว่า ด้วยสภาพบ้านเมืองอะนะฮะ ก็เลยแบบมีคนสั่งหนังสือมาค่อนข้างน้อยทีเนี้ย มันก็เลยพวกเราก็เลยก็ต้องมาคิดกันอีกแล้วว่าเราจะทำยังไงให้หนังสือเราเนี่ยได้ตีพิมพ์จริงๆ เพราะว่านอกจากเรื่อง รายได้ที่จะเข้าสาราณียกรแล้วเนี่ย ซึ่งซึ่งเป็นประเด็นรองอะนะคะ คือพวกเรารู้สึกว่าเราอยากให้หนังสือของสาราณียกรอะ กลับมา กลับมาแบบว่ามีมีตัวตนจริงๆอยู่ในอยู่ในโลกนี้อีกครั้ง ก็คือแบบสามารถเปิดอ่านได้อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลย ตัดสินใจว่าเออเราจะทำแล้วก็เราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องหยุดยั้งการทำงานเราตามที่ใครหลายๆคนเขาประสงค์ให้เราเป็นอย่างนั้นค่ะ
อืมดีเลยค่ะงั้น มีจุดขายของให้นิดนึงแล้วกันเนาะเลยเลยอยากให้ทั้งสองคนนะคะแนะนำบทความที่ตัวเองชอบที่สุดในหนังสือ Freshie the Journey สักหน่อยละกันพร้อมกับบอกเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกบทความนั้นนะคะ
คือ จริงๆเนื้อหาในเล่มนี้มันมีหลายเนื้อหามากที่ ถ้าเกิดทุกคนไปอ่านกันนะคะว่ามันจะว้าว เพราะว่าอย่างที่เราพูดไปตั้งแต่แรกๆเลยคือมันไม่เหมือนกับปีก่อน และเราในฐานะบรรณาธิการฝ่ายพิสูจน์อักษรเนี่ยเราได้อ่านหลายรอบมากๆ แต่ว่ามันก็จะมี บทความหนึ่งนะฮะซึ่งถ้าเกิดให้เราหยิบเลือกหยิบขึ้นมาเล่าในวันเนี้ย ก็คือบทความที่มีชื่อว่า อ่าเรื่องเล่าเคล้าน้ำตาปัญหา self-esteem ที่อาจเกิดขึ้นได้ในจุฬานั่นเอง คือมันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างอะฮะที่ที่ทำให้เราชอบบทความนี้ เหตุผลแรกเลยก็คือเนื้อหาค่ะคือบทความนี้เนื้อหามันจะแบ่งเป็นสอง part ใหญ่ๆก็คือ เป็น part ของการขาดความมั่นใจในตัวเองในเรื่องของ การเรียน part หนึ่งอีก part หนึ่งก็จะเป็น part กิจกรรมนะฮะซึ่ง part การเรียนเนี่ย มันก็ นอกจาก relate กับเราแล้วเนี่ยมันก็ยัง relate กับหลายๆคนในจุฬาด้วยก็คือเขาก็จะเล่าประมาณว่าแบบ จากคนที่เคยเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเก่งมาก่อนอะไรเงี้ยพอเข้ามาอยู่ในสังคมใหม่สังคมในจุฬาเนี่ยเออจริงๆเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันอาจนำพาให้เราไปสู่แบบความเครียดได้ และแต่ว่า สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากๆก็คือผู้เขียน ผู้เขียน เนื้อหาของของคอลัมน์นี้นะฮะเขาเล่าเรื่องได้น่าติดตามมากเพราะว่า มันจะมีส่วนหนึ่งที่เราอ่านไปแล้วเราลุ้นมาก ก็คือ อันนี้เหมือน spoil เนื้อหานิดนึงแต่ว่าเราปล่อยเวลาแล้วไม่เป็นไรเนาะ ก็คือเขาอะเล่าว่าพอพอนิสิตคนนี้ได้รับผลการเรียนเนี่ยเด้งเข้ามาในโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ย เขาก็เหมือนเหม่อคือแบบเกรดมันไม่เป็นไปตามดังใจเขานะครับเขาก็เดินออกไปที่ระเบียง ไปมองฟ้ามองขึ้นข้างบนมองลงข้างล่างตึกอะไรเงี้ย ซึ่งแบบเราอ่านไปแล้วแบบเฮ้ยจะโดดไหมจะโดดไหมอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โห มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า งานเขียนชิ้นนี้มันมัน relate กับเราจริงๆแล้วมัน relate กับหลายๆคนในจุฬาจริงๆนะฮะส่วน part ที่สองก็จะเป็น part กิจกรรมในเชิงที่แบบว่า เอ่อเป็นนิสิตคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองอยากทำกิจกรรมที่ ที่ที่เขาที่สังคม ที่สังคมนะฮะมองว่าคนที่จะเข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นคนที่ มีรูปร่างหน้าตาตรงตามมาตรฐานของ ของสังคมของจุฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเอาแล้วในเมื่อเขาเกิดมาอย่างนี้เขาไม่ได้มีเขาเขาเลือกเองไม่ได้นี่ว่าเขาจะเกิดมารูปร่างหน้าตายังไงใช่ไหมคะ แล้วเขาไม่มีสิทธิ์หรออะไรเงี้ยซึ่ง มันก็ ทั้งสองบทความนี้มัน relate กับคนในจุฬาจริงๆและ relate กับเรา relate กับหลายคนในสังคมเพราะว่า อ่า เราเราเราเห็นเลยเพราะว่าบทความนี้เป็นบทความหนึ่งที่ได้รับการคัดเลือกให้ไปเป็นบทความโปรโมทในเพจใน Instagram แล้วก็ใน Twitter ของเรานะคะ บทความนี้เป็นบทความที่ยอดไลค์ยอดแชร์แล้วก็ยอด reach เนี่ยสูงสุดในเพจในขณะนี้เลยก็คือ ไลค์กับแชร์เนี่ยประมาณร่วมพันนะคะส่วนยอด reach เนี่ยไปถึง สองแสน เราก็เลยรู้สึกว่าเออ บทความนี้เป็นบทความที่ดีมากๆเป็นบทความที่นอกจากจะ relate กับเราเรารู้สึกว่ามัน relate กับทุกคนจริงๆ ค่ะ
อืมค่ะแล้วคุณพีมเป็นยังไงบ้างคะ
คือให้ที่เนตันพูดก่อนเพราะว่าเราอยากจะพูดถึงบทความเมื่อกี้สักนิดหนึ่งคือมันเป็นบทความที่เราเองก็รู้สึก relate เหมือนกันเพราะว่า สังคมจุฬาก็ถ้าให้พูดตรงๆก็ให้ความกดดันเราอ่ะทั้งเรื่องรูปร่างหน้าตานะหรือว่าเออผลการเรียนอะไรเงี้ยมากๆส่วนบทความที่เราเลือกมานะคะอันนี้เป็นบทความที่ เอ่อ จริงๆมันแอบมีความคล้ายกับบทความหลายๆบทความในปีก่อนๆ อันนี้ปีก่อนๆมันก็จะมีชี้เป้าชวนชิมนู่นชิมนี่ หรือว่า เอ่อ ชี้เป้าไปอ่านหนังสือที่ไหน แต่ว่าอันเนี้ยค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาส-ชื่อว่าศาสนาจุฬาความทรงจำ โดยที่บทความเนี้ยจะพาเราไปดูศาสนสถานต่างๆรอบจุฬาค่ะ จุฬามันของเราก็ใหญ่พอสมควรใช่ไหมคะ ซึ่ง เอ่อ ศาสนสถานที่ผู้เขียนยกมาเนี่ยก็คือมีวัดปทุมวนารามนะ มีศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลือง แล้วก็มีสุเหร่ากองอาสาจาม ซึ่งในส่วนของตัวเราเองอะเรารู้สึก เรา เรารู้สึก relate อะเราเลือกเพราะเรา relate อีกแหละ คือเราเป็นคนที่ชอบเดินเล่นไปเรื่อยๆ ปกติเราเองไปศาลเจ้าแม่ทับทิมอะค่อนข้างบ่อย เพราะว่ามันอยู่ใกล้หอเราใช่ไหมคะ เราก็เลยมีความรู้สึกผูกพัน ทีนี้พอมันมีประเด็นเกี่ยวกับศาลเจ้าแม่ทับทิมในปีการศึกษาก่อนนะคะ เราเองก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกแบบว่า มีความรู้สึกรุนแรงในหลายๆด้าน เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่เราชอบไปด้วย แล้วก็เราเองอ่ะก็นับถือเจ้าแม่ทับทิมเป็นการส่วนตัวใช่ไหมคะ แล้วการที่เขาเลือกเอาศาสนา แล้วก็ศาสนสถานมา เอ่อ แนะนำเนี่ย เรารู้สึกว่ามันเป็นอีกมุมนึงที่เด็กจุฬาหลายๆคนนะ หลายๆคนนะ อาจจะไม่ได้นึกถึงมาก่อนว่ามันมีสถานที่แบบนี้อยู่ด้วยนะ มีความสำคัญยังไง แล้วตอนนี้สถานการณ์เกี่ยวกับสถานที่เหล่านั้นเป็นยังไง แล้วอนาคตล่ะ แนวโน้มของสถานที่เหล่านั้นมันจะเป็นยังไง หนังสือเฟชชี่ใน ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะยังได้พูดถึงสถานที่เหล่านี้อยู่หรือเปล่า ในสถาน เราจะพูดถึงในฐานะ เออ สถานที่ที่เราสามารถไปได้หรือเป็นความทรงจำ อันนี้เป็นความรู้สึกของเรา แล้วก็ยัง ยังมีเด็กจุฬาอีกหลายๆคนที่เรารู้สึกว่าเขาอ่ะจะต้อง relate กับสถานที่เหล่านี้แน่ๆเลย ใช่ เราก็เลยรู้สึกว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามอ่านตรงนี้มันอาจจะ connect นะ ประมาณนี้ค่ะ แล้ว เออ ด้วยความที่เราก็รู้ว่า เออ จุฬาเขาก็มี การกระทำหลายๆอย่างที่เรา เราไม่รู้ว่าเราสามารถเรียกได้ไหมว่าอาจจะคุกคามพื้นที่ชุมชนหรือพื้นที่ทางวัฒนธรรมหลายๆพื้นที่รอบจุฬา การที่เราได้อ่าน เออ หัวข้อนี้มันก็ทำให้เรานึกคิดถึง เออ กระแสเรื่องนั้น ซึ่งเราไม่อยากให้มันเป็นแค่กระแสที่มาเรียกร้องใน Twitter สักพัก แล้วก็หายไปด้วย ใช่ค่ะ
อืมขอบคุณมากเลยนะคะนะเป็นบทความที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะโอเคค่ะแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยทางสาราณียกรเนี่ยจะมีบทความใหม่ๆที่น่าสนใจมาให้นิสิตจุฬาแล้วก็บุคคลทั่วไปได้มาอ่านกันอีกไหมคะ
สปอยอีกแล้ว คือตอนนี้เราซุ่มทำหนังสือกันอยู่ใช่ไหมคะสองเล่ม ก็คือ อ่า เล่มหนึ่งเนี่ยจะปล่อยปลายเดือนกันยานี้ ก็คือไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราจะมันน่าจะเป็นช่วงๆที่เราปล่อยปล่อยพอดแคสต์เนี้ยแหละเนาะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งจะเป็นช่วงปลายตุลานะฮะ นอกจากนี้เนี่ยหลังจากนี้เราก็ยังมีแผนที่จะทำ จะเรียกทำไหมล่ะ เหมือนพัฒนาแล้วก็กู้คืนเว็บไซต์เดิมของ สาราณียกรหรือว่าชูแมกกาซีนของเราเนี่ยกลับมาค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่านอกจากหนังสือเนี่ยที่เราอยากทำแล้วเนี่ย อีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งก็คือเราอยากให้บทความของเราเนี่ยได้อยู่บนโลกออนไลน์ได้ เข้าถึงผู้คนที่เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้อ่านหนังสือของเราที่ที่เป็นรูปเล่มที่ ที่ตีพิมพ์มานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยรู้สึกว่า เว็บของเราเนี่ยน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ พวกเราสาราณียกรนะคะ ได้ถ่ายทอดแนวคิดต่างๆทั้งในและนอกรั้วจุฬาเนี่ยออกสู่สังคมนั่นเอง
อืมดีมากๆเลยค่ะแล้วก็โอเคนี่ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายนะคะก็อยากจะสอบถามว่า เอ่อสาราณียกรเนี่ยในฐานะสื่อนิสิตนะคะมีความคาดหวังอย่างไรต่อสิทธิเสรีภาพทางความคิดการทำงานหรือการแสดงออกที่นิสิตจุฬาทุกคนพึงมีคะ
สำหรับเรานะคะ เรารู้สึกว่าเสรีภาพในการแสดงออกความคิดทั้งในฐานะนิสิต อ่า นิสิตคนหนึ่งหรือว่าในฐานะสื่อของนิสิตก็ตาม มันไม่ควรจะถูกจำกัด แล้วถ้าเกิดว่ามันเริ่มมีสัญญาณว่าเราจะถูกจำกัดอะ เราก็อยากให้ทุกคนยืนการในเสรีภาพทางความคิดหรือเสรีภาพในการแสดงออกในการแสดงความคิดเห็นต่อหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งต่อไป ใช่ นอกจากจะอันนี้เป็นความคาดหวังของทางสาราณียกรต่อสื่อนิสิต อ่า ทั้งสาราเองหรือว่าสื่อนิสิตอื่นๆ แล้วเราก็มีความคาดหวังว่า เอ่อ จุฬาเอง องค์กรในจุฬาหลายๆองค์กรนะคะ จะให้ความเคารพกับเสรีภาพในการทำงานของสื่อของนิสิตด้วยค่ะ
อืมค่ะแล้วคุณเนตันอยากมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เช่นเดียวกันค่ะเรารู้สึกว่า ตอนเนี้ย คือสถานการณ์ในประเทศเราเนี่ยมันอย่างที่บอกไปก็คือมันไม่ได้สงบเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่า เราต้อง ก้าวไปข้างหน้าให้ได้เราต้อง ใช้ บทความใช้ตัวหนังสือที่พวกเราตั้งใจจะทำเนี่ยแหละค่ะเพื่อดึงทุกคนเพื่อสื่อสารไปถึงทุกคนว่า เราเนี่ยเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่หรือแม้แต่ ผู้ใหญ่ในสังคมเองนะคะว่าเราจะทำยังไงที่จะทำให้ บ้านเมืองของเราทำให้โลกของเราเนี่ยมันก้าวไปข้างหน้า ให้มันผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นจุดมุ่งหมายที่สำคัญเลยที่พวกเรายังตั้งใจทำงานกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
อืมค่ะก็ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทีมบรรณาธิการนะคะจากสาราณียกรจุฬามากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันแล้วก็พวกเรานะคะ Nisit Recorder ในฐานะสื่อนิสิตของจุฬาจะขอติดตามเรื่องราวนี้ต่อไปอย่างใกล้ชิดและถ้ามีความคืบหน้าอะไรเราจะรีบอัปเดตให้ทุกคนได้รู้แน่นอนค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ สำหรับรายการจุฬา เกิดไรขึ้นหว่าในครั้งหน้า เราจะเชิญใคร หรือจะมาเล่าเรื่องอะไร สามารถติดตามพวกเราผ่านทาง Nisit Recorder Podcast ทุกช่องทางสตรีมมิ่งออนไลน์ และวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ